นอนเร็วดีต่อสุขภาพจริง หรือเปล่าคนสูงอายุควรรู้ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาคุยกันเรื่องการนอนหลับพักผ่อน โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่านอนเร็วดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนี้กันครับ มาดูกันว่าการนอนเร็วมีประโยชน์อย่างไร และผู้สูงอายุควรนอนหลับพักผ่อนแบบไหนถึงจะดีต่อสุขภาพที่สุด การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอมีความสำคัญต่อสุขภาพของเราทุกคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุการนอนเร็วช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และฟื้นฟูพลังงาน นอกจากนี้การนอนหลับที่ดียังช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่นโรคหัวใจโรคเบาหวาน และโรคอัลไซเมอร์อีกด้วย โดยทั่วไปผู้สูงอายุควรนอนหลับพักผ่อนประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะครับ บางคนอาจจะต้องการนอนมากกว่านั้น หรือน้อยกว่านั้นก็ได้ สิ่งสำคัญคือการสังเกตตัวเองว่าเมื่อนอนหลับพักผ่อนแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า หรือไม่ถ้ายังรู้สึกเหนื่อยล้าอาจจะต้องปรับเวลาการนอนให้เหมาะสม สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับลองทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ดูนะครับ ออกกำลังกายเบาๆในช่วงกลางวันหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในช่วงเย็นและสร้างบรรยากาศในห้องนอนให้เงียบสงบและมืดสนิท ที่สำคัญคือการเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาทุกวัน เพื่อปรับนาฬิกาชีวิตให้เป็นปกติลองทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าจะช่วยให้การนอนหลับของคุณดีขึ้นแน่นอน การนอนเร็วมีประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้สูงอายุจริง ๆ ครับ ช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ และทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอย่าลืมดูแลสุขภาพการนอนหลับของตัวเอง และคนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ